ท่านประธานที่เคารพ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม พรรคเพื่อไทย ผู้แทนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยประสาทประกาศหวาน ข้าวสารงอมอามพร้อมวัฒนธรรม แต่ผมไม่ชื่นชม กรรมาธิการชุดนี้ ที่นำเสนอเรื่องแนวทางการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ของคนในชาติ รู้สึกว่าตัวเอง จะเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้สองสามวันนี้นี่ ผมทำเรื่องเป็นอนุกรรมาธิการงบประมาณอยู่ แต่ก็มีความจำเป็นเจ็ดนาทีต่อจากนี้ไปเนี่ยท่านประธาน ผมจะพูด แบบครู ที่นั่งดูด้วยความเป็นห่วงกับบ้านเมือง ในช่วงหลังๆถ้ามีเวลาแต่จะพูดถึงความปรองดอง ที่กรรมาธิการ มีเจตนา ก็ต้องขอชื่นชมนอกจากกรรมาธิการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์วุฒิสารตันไทย ท่านพลเอกเอกชัยศรีวิราชท่านอาจารย์โคธม ท่านพิภพธงชัยท่านคำนูนสิทธิสมาน บุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มีความเห็นของประเทศเดินไปข้างหน้า ด้วยความสงบ ท่านประธานครับเราฟังเพลงชาติไทยทุกวัน ในเนื้อหาสาระของเพลงชาตินั้น มันเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข มันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักความสามัคคีและก็ขอความเป็นไทย แต่ นั่นคือตัวเพลง แต่ข้อเท็จจริงที่ยืนอยู่บนประเทศนี้ เรื่องของความปลองดองเนี่ยเราแสวงหากันมานานแล้ว <coughs> แต่ยังไม่ถึงจุดนั้นสักทีหนึ่ง เพราะอะไรครับท่านประธานนะ เพราะว่าคนที่มีอำนาจที่แท้จริงเนี่ย ไม่ยอมสลับรับฟัง ไม่ยอมเอาไปแก้ปัญหา ผมไม่เชื่อ ว่าเพื่อนผมทั้งห้าร้อยคนเนี่ย ที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ ทั้งท่านประธานด้วย ว่าไม่มีใครจะไม่รู้รากเหง้าของปัญหาในประเทศไทยที่เกิดขึ้นทั้งอดีต และ ความน่าจะเป็นในอนาคต ทุกคนเชื่อหมด แต่วันหนึ่ง พอนั่งอยู่ซีกหนึ่ง ก็คิดอีกแบบหนึ่ง พอไปนั่งอยู่อีกซีกหนึ่งก็คิดอีกแบบหนึ่ง เอาท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผมเคารพนับถือเลยครับ ท่านประธานจำได้นะฮะเพลงที่คืนความสุขให้กับประชาชนอีกไม่นานประชาชน นั่งไปนั่งมาปีนี้ปีที่หกที่เจ็ดแล้ว กะว่าอยู่ไปอีกปีไหนผมไม่รู้ ถ้าท่านปฏิวัติวันนั้น แล้วสองปีท่านคืนอำนาจแก้ไขหาจุดอ่อนความบกพร่องที่ท่านได้พูดไว้ ท่านจะทำความปลองดองท่านจะทำทุกอย่างที่ให้ประเทศไทยเดินไปได้ ท้ายที่สุด ท่านเอาตัวท่านเป็นมาตรฐาน มากลายเป็นปัญหาเสียเองนี่ทุกคนรู้ เด็กนักเรียนรู้ แล้วผู้แทนไม่รู้ได้ยังไงวันนี้ เห็นไหมครับ พออำนาจเข้ามานะครับความโลภมันเกิด ปัญหามันก็แก้ไม่ได้ วันนี้ เรื่องนี้ จะส่งถึงรัฐบาลโดยสภาแห่งนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ผมฝากกรรมาธิการที่นั่งอยู่ข้างบน ช่วยรวบรวมส่งไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีสักโหลเล่มคือสิบสองเล่ม แล้วก็อ่านข้อสังเกตเก้าข้อ นอกนั้นก็ส่งไปให้ท่านรัฐมนตรีส่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเชื่อแน่ว่าถ้าได้อ่าน รายงานฉบับนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าต้องอายใจตัวเองบ้างว่าสิ่งที่เราได้พูด สิ่งที่เราได้คิด เราพูดไปตามสาธารณะเราไม่ได้ปฏิบัติเลย วันนี้ผมก็เป็นห่วง เอาเรื่องวันนี้ สถานการณ์รายงานเข้ามาพอดีแต่จริงๆเนี่ยเจตนาของกรรมาธิการเนี่ยอยากรายงานผลเหตุที่เกิดขึ้นมาในอดีต อยากให้มีการนิรโทษกรรม อยากให้ช่วยแก้กฎหมาย ให้ยกเลิกกฎหมายบางข้อบางฉบับผมไม่พูดเพราะหลายคนได้อธิบายความมาแล้ว ผมก็สิ้นกระแสความตรงนั้นแต่ว่าบังเอิญเหตุการณ์ใหม่กำลังจะเข้ามาพอดี ยิ่งกว่าดินพอกหางหมูอีกนะครับท่านประธานที่เคารพ แล้วดูแล้วซุ่มเสียง ผมบอกนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไป ตั้งแต่วันอภิปราย เรื่องเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาผมจำวันที่ไม่ได้ ผมบอกแล้วว่าเรื่องของเด็กที่มาเรียกร้อง ขอให้มองเป็นความสวยงาม ระบอบประชาธิปไตยในโลกนี้เนี่ยความคิดต่างเป็นความสวยงาม ความคิดต่างเป็นประโยชน์เพียงแต่ว่าเราตะล่อมเอามุมไหนเอาเหตุการณ์อะไร มาผนวกด้วยกันหรือทุกวันก็เรียกว่ามาบูรณาการแล้วค่อยๆแก้ วันนี้ ท่านนายก ผมไม่ได้โทษนะครับแต่ผมกล่าวหาท่านเลย ท่านไม่ยอมที่จะเดินลงมาแก้ปัญหา ท่านจะคุยเรื่องปลองดองนี่ท่านแก้เรื่องรัฐธรรมนูญปั๊บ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 วันหนึ่งท่านบอกท่านเห็นด้วยวันหนึ่งท่านก็เฉยท่านประกาศสิครับ ผมจะให้มีการเลือกตั้งสสรผมจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญโดยสสรว่ากันไปเลยยกเว้นหมวดของพระมหากษัตริย์นะครับสถาบันที่เราเคารพนับถือก็ว่ากันไป นะครับหมวดอื่นก็มาว่าเพื่อความเดินหน้าไปตามกระบวนการระบอบประชาธิปไตยภายใต้การปกครองพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุข ก็จบไอ้นี่แบบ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 เดินยิ้มแต่งตั้งกรมเสร็จก็เดินยิ้มลูกเดียว ฉะนั้นผมคิดว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดในการถือกฎหมายของรัฐวันนี้คือท่านนายก ถ้าท่านตั้งใจ ท่านบอกว่าให้กระทำให้คณะกรรมการ เนี่ยกรรมาธิการเนี่ยไปนั่งคุยไปแลกเปลี่ยนปัญหาว่าอยากให้นายกแก้ไขปัญหายังไงบ้าง เพราะว่าบ้านเมืองมันเดินไปได้ วันนี้ปัญหาเศรษฐกิจก็ลุมเล้ารัฐบาล ปัญหาการเมืองก็ลุมเล้ารัฐบาล ปัญหาของเด็กก็กำลังลุมเล้า ผมเป็นห่วงท่าน เพราะผมเห็นว่าท่านนายกบางบท บางอริยบทของท่านท่านก็มีความตั้งใจในการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง แต่พอเรื่องการเมือง เรื่องรัฐธรรมนูญ ท่านไม่เอาเลย เพราะท่านตระหนักเรื่องของความมั่นคง เห็นไหมครับกระดาษโควิดท่านใช้พลกในสถานการณ์ฉุกเฉินท่านเก่งแต่ความมั่นคงอย่างเดียว ท่านมองว่าการเมืองไม่ใช่ความสวยงาม ผมก็เลยเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองเหมือนกับท่านประธานที่ผมเคารพ ท้ายที่สุดท่านประธานครับวันนี้ผมฝากท่านประธานเป็นประโยคสุดท้ายว่า ความ ยุติธรรมไม่มีความสามัคคีจะไม่เกิด แล้วก็ฝากท่านนายก ลงมาดูเรื่องที่กรรมาธิการทำไปวันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว ส่วนเพื่อนซีกรัฐบาลจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่พวกผมเห็นด้วยกับ แนวทางรายงานทั้งของท่านด็อกเตอร์ และก็ท่านศิระ นะครับ ถ้าหากว่าไม่เห็นด้วยในการส่งไปตามระบบราชการก็ฝากท่านประธานท่านกรรมาธิการแพ็คใส่ห่อ สักโหลหนึ่งเอาไปส่งที่ทำเนียบให้ท่านนายกและนอกนั้นก็คนละหกเล่มหกเล่มเพื่อเขาจะได้ศึกษาเกิด vision ขึ้นมาจะได้แก้ปัญหาเป็นกุญแจไขบ้านไขเมืองได้ขอบคุณครับท่านประธานครับ